No me siguen los
จอยเวอร์
เฝ้านางงามกากบาท
เราใช่เราใช่เรา
ฟินแลนด์ฟินแลนด์ฮัลโหล
ฟินแล นด์ฮัลโหล ฟินแลนด์ lovely
ว้า ว
say hi to Thailand. Oh, you very good skin.
Yeah, I love this look on you.
Yes.
You look so comfortable, pretty and cute.
อ๋อ
Oh, really?
ผิวหน้าดีมาก
I love your skin.
ผิวดีมาก
โอ้หน้าสด
Oh my God.
Very clean อ่ะ
So it has to be without makeup sometimes.
Can you share your skincare routine?
อ่าฮะ
So I actually just use cleanser in the morning and night, very moisturizing one,
โอ้โห
so it doesn't dry.
Okay.
And then a lot of oils and moisturizers.
important อ่าฮะ
That's just
Okay.
has to be because I live in Finland where it's cold and the cold air dries your skin.
Wow.
Put them oil.
Yeah, a lot of oils and yeah.
So you have to moisturize your skin, right? Okay, you look so cute.
That's it. Oh, and sunscreen.
มาถึงมา
Okay, sunscreen, yeah, important.
Very important.
Yeah.
Okay, thank you.
Okay, thank you, Finland. Bye bye.
See you.
แล้วพอหันหน้ากลับมาพวกเรานี่น่ะโหผิวหน้านางกับผิวหน้า
เลิศ
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านทั้งทีมเลย
เรา โอ้โหคนละ
มูบาฮัลโหลมูบา
โอบา โอบา
มูบา
เนี่ยแหละ แกงลูกกูดีนักนะมึง
นี่แหละที่แกงลูกเรา
แกงลูกกูดีนักนะมึง
แม่หลบหลบหลบ
รอนนี
นี่ฮัลโหล
่
รอน
Dominican Republic.
แฟนพี่จี้ใช่ป่ะคนเนี้ย
รอนนี่หล่อรอนนี่หล่อ
โดมินิกันนะครับ
แฟนพี่จี้นะคนเนี้ย
คนที่เนี่ยหล่อเนาะ
น่ารักแม่
อ่ะสองสาวทำอะไรกันอยู่มุมมืดเนี่ย
น่ารักแม่ หนูอยากได้เขา
เซาท์แอฟริกากับใครเนี่ย
South Africa, please come here.
ก็จะรอบโต๊ะกลมด้วยเหรอแม่
เขามี
ใส่สูท
ครับ
ใส่สูทใครที่ใส่สูทไปโต๊ะกลม
อ่ะ
แปลว่าเขาจัดอยู่ใน
เล่นไพ่
สายป๊อกเด้ง
มีเล่นไพ่วันนี้ใครใส่สูท
Buenos Buenos
นี่นี่
Buenos
แปลว่าอะไรบน
Buenos noches สวัสดีตอนเย็น
อ๋อ โอ้โหเก่ง
คนนี้นะ พี่คนนี้นะเขาสอนจีจี้ทุกเช้าเลยเขาพูดว่า
จริงเหรอ
แล้วเขา Google Translate ด้วยนะ สบายดีไหมเลยด้วยนะ
อะไร
เขายิ้ม
อ๋อ
เขาน่ารักมากคนนี้น่ารักมากตอนเช้าเนี่ยเขาจะแบบ
แล้วเนี่ย ยิ้มต้องพูดว่าอะไรนะ Buenos
Buenos noches
หนูทำหน่อยทำหน่อย
<laughs> เขาขำเลย Buenos noches
Yeah.
No
เหรอ
Sí
อันนี้ก็
Sí
เนี่ยคนเนี้ย
188มัน 188
Buenos noches
บริษัท
อ๋อ 188
ของเขาบริษัทจ่ายเขาไงครับแม่
คนที่นี่
<laughs> Buenos noches เอ้ย
ผู้ชายที่นี่
ซูมดิซูม
ผู้ชายที่นี่เขาจะไม่ตัวสูงนะ
ใช่ใช่แม่
ไม่ตัวสูง
อีกทีอีกทีพี่จี้ Buenos คนข้างหลังหน่อยเร็ว
Buenos noches.
ดังๆพี่จี้ แป๊บนึงนะพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม Buenos noches
Buenos noches. ¿Cómo está?
<laughs> อะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
Fail fail
เฟล
<laughs> เธอสอนฉันพูดแกงหรือเปล่าเนี่ย
อะไรแกงอ่ะ
you แกงหรือเปล่า
ไม่แกงเขาน่ารักพี่คนนี้เขาน่ารักมากพี่กับคนนี้น่ารัก
อ๋อเขาน่ารักใช่ไหมต้องพูดว่าอะไรนะ
fail
feel
fail fail เออ
fail
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คุยกันไม่รู้เรื่องเว้ย
อ้าว
เขาบวยโนสอ๋อก็คือแบบ
อ่ะ translation
คือเหมือนว่าบวยโนส no chest อย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ต้องมี อะไรที่เขาพูดเซลเซลหรือเปล่า
ไม่ ตะกี้เขาพูดอังกฤษหรือเปล่าว่า
โอ้ยเหนื่อย
fail is ugly อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาแกล้งกันหรือเปล่าวะ
แกล้งเขาไม่แกล้งหรอกหนุ่มน้อยเนี่ย188เนี่ย
ลูกสาวแม่ใกล้หลายกิโลเลย
ใกล้หลายกิโลใกล้หลายกิโลแมวแล้ว
เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย
นะอะไรยังไม่ได้ยิน
Cuando pase Thailand,
กำลังลงไปละ
ya.
คือพี่รัฐกับแอนเหมือนกันมากใกล้แล้วเดี๋ยวมาใกล้แล้ว
อ่ะจริงจริง บวยโนตนอเช ส
พี่คำมาเลยเตรียม
เดี๋ยวมาเท่ากับ
เท่ากับ10 นาทีบวก10 หาร
ไม่10 นาทีครึ่งชั่วโมงไปเลย
10บวก 10 ไม่เราอยู่เลยนะหนองหาน
เดี๋ยวถาม
แม่รู้จักหนองหานปะ
รู้จักแต่น้องประจักษ์จัง
เออ
ตัวจริงตัวจริง
จบ ตัวจี๊ด
เห็นไหม เข้าใจแล้วนะทุกคน
บวยโนตนอเชส
เฝ้านางงามกากบาทเฝ้าผู้ชายขีดถูก
Can you do like this?
จี้ไว้หน้าแม่หน่อย
This.
mini heart mini heart
Mini heart.
mini heart
Like this.
มา
ว้า เขาเขินเลย เขาไปแอบเลยพี่จี
เดี๋ยวไลฟ์
้
ฉันแอล
เองกรีดเองว่ะ
ไลฟ์เองกินเอง
โอ้อะไรอะแอนจี้แม่อะไรยังไงแบบว่าก็น่ารักไม่หนูแอ
แต่นี่น่ารักน่ารัก
ลเขาแชมป์มาจาก
They said you look like Ronaldo. You know Ronaldo?
หน้าเหมือนโรนัลโด่ใช่
ใช
อ้าวเขาไม่คุยกับเราเลยจบ
ลุกไลโรนัลโด หัวหน้าเขาเรียกเราเขาทำหน้าที่แล้วเดี๋ยวเขาว่า
ก็เห็นกันอีกตรงเนี้ย หลายรอบมาก
เมื่อเช้าหนูแอลเขายิ่งกว่า
หรอ
ใช่หนูว่าเป็นแอปทักษะออนเขาเป็นดนตรี
สีสัน
หรอ
เมื่อเช้าอ่ะ
ไร
จริง
ก็รอดูไปก่อนนะคะทุกคน
คนที่เนี่ยตัวไม่สูงสังเกตไหม
ค่ะแม่
หน้าละตินละตินหล่อแต่ไม่สูง
ถูก
ทำไมเสียงเล็ก
อาจจะไม่เกี่ยวกันเหรอ
ปาราควาย อ๋อของให้นางงามหรือเปล่าแม่
พี่กาดเขินแล้วไม่เป็นไรขำๆ กลับไปเขาจะได้แบบว่านอนหลับฝันดีมีคนแบบกรีดเขา
อัธยาใส่ดีนะคนนี้เนี่ย
ใช
ใช่ไม่
่
น่ารักมาก
แม่เขาบอกนี่เป้
น่ารัก
น่ารักเห็นไหม
านางงามผิด
เฝ้าผู้ชายแอล
แอ ลผู้ถูก
ผู้ถูก
ถูก
เรื่องจริงค่ะยอมรับ
หันได้
อะไรนี่มันจริงเลยยอมรับไป
ต่อยมาก
ยอมรับค่ะแม่
เลยลูกสวยๆทุก
อ่า Wait for the light, wait for the light.
สวยมาก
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 สวย
แอนโทเนีย
หนึ่งโพสหนึ่งโพส
ไทยแลนเดียแอนโทเนียไทยแลนเดีย
เดินมา
แอนโทเนีย
ภาษาเล่ล่ะ
ไทยแลนเดีย
มาเล่
แอนโทเนีย
ภาษาเล่ล่ะ
พาซาเลล่า
ภาษาเล่ล่ะ
นี่
ว้า
ลูกกลุ่ม
ว แอนโทเนียไทแลนเดียแอนโทเนียไทแลนเดีย
วันนี้เดี๋ยวทำอะไร เดี๋ยวทำอะไร เดี๋ยวทำอะไร เออ นี่สาย speed สาย speed ค่ะ ต้องแต่งสูทลงมาสวยงามมาก
แอนสู้ๆนะ
นี่คนนี้แฟนคลับหนูเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านเลยคนนี้ไม่ยอมกลับบ้านกับช่องเลย You love you เออ love you แล้วก็
I love you.
เออนี่ด้วย
อุ้ยเขาร้องไห้ด้วยอ่ะ
คนนี้ที่ร้องไห้อ่ะ
โอ้
แล้วก็พี่ทอมพี่เจนก็มาจากนิวออร์ลีนส์เรียบร้อยแล้ว
แอนพี่ทอม
พี่ชัยพี่ชัยบินมาจากอังกฤษเลย
ใช่ blueberries blueberries
พรุ่งนี้กองทัพไทยจะมา เราจะไปกินข้าวกันตรงนี้แอนโทเนียต้องลงมา say hello พรุ่งนี้กองทัพไทยลงมา
Thank you so much.
น่ารักนู่นนู่นมุมนู้นก็น่ารักนู่นมุมนู้นก็น่ารัก
Hola.
อย่าลืมลาบแม่นะลูก
ไหนขอแนะนำตัวเป็นภาษาสเปนสักรอบหนึ่งสิ
อ่ะอ่ะเร็วอ่ะอ่ะ
เหมือนในคลิปอ่ะ อ่ะเร็ว one พร้อมยัง
กำลังคิดถึงเสียงที่ทุกคนกำลัง
Hola, hola Universo, hola El Salvador, soy Antonio Poseo.
อ่ะเอาเลยหนึ่งสองสาม
Hola Universo.
Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Porsild con mucho orgullo representando Tailandia.
กินคนมาก
เอ้ยป้ายังไม่ตามคุยไป
มองมองมอง
ป้ายังไม่ตาม
เรื่อยๆเออ
แอนโทเนียไทแลนเดียแอนโทเนียไทแลนเดียแอนโทเนียไทแลนเดียวู้แอนโทเนียไทแลนเดีย
ไม่ จะบอกว่าให้ไปตามอะไรนะ ที่ถ่ายกับมามิเชลน่ารักมาก
Hi, Michelle น่ารักมากค่ะ I'll just say it in English. Yeah, so I met Michelle during the rehearsals, and a lot of people saying that we were not trying to see each other, but actually when we got to know each other, she's super funny, super kind, and she gets my jokes, so that's even better.
เออ
But yes, today we will have a round table, maybe a discussion, and then tomorrow another day of rehearsals.
เออ
So all the groups are doing different things right now. That's why we're all moving down in different parts.
เออแล้วก็มีอะไรนะtalk about the พอดี universe อ่ะ
พอดีพอดี
There's a new hashtag for me and Michelle because her last name is D and my last name starts with 4. So the fans have made a hashtag 4D Universe.
พอดี universe <laughs> so cute
Yes.
เออ
Thank you everyone for coming. Thank you for all your support. Thank you for supporting all of the delegates and
Oh my god.
being the motivation and the driving force that makes us do our best every day. It really means so much that you guys are here all the time from the morning until the evening. Thank you so much.
เออ
ขอเดินอีกหนึ่งกลุ่ม
เออ
สำหรับคนที่เพิ่งมา
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอพี่ชายถ่าย
ว้าว โอ้ โอ้ แอนถามหน่อยเขาชื่ออะไรแอนถามหน่อยเขาชื่ออะไร
การไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่ละเพราะว่ากูจะ
ใช่
เลิศค่ะเลิศ
อย่างนี้ต้องให้ไปบาโน่บ่อยๆนะ
แอนโช สับสับ
ภาษาเล่ล่ะ
ภาษาเล่ล่ะ
ภาษาเล่ล่ะว้าว Love wow We love you Antonia Wow.
Thank you.
Sure. And
ที่นี่ดูสิแฟนคลับเรา
เยอะเลยโอ้โห
โอ้โหมากัน
จี้โชว์กล้องหน่อย หมุนกล้อง
ดูดูดูนะ
ฉันอยากให้แผ่นกล้องดูแล้วแฟน
แรงมาก
แรงมาก
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โหนู่นนู่นไปถึงข้างหลังนู่น
Everybody please say Antonia Thailand. Ready? 3, 2, 1. Antonia Thailand! Woo! We love you, Antonia.
โซ่ ห้องดำพร้อมยังห้องดำพร้อมยัง พร้อมบวกพร้อมบวก สุดยอด
นี่สงสัยลาบไก่เป็นเหตุ
รับไก่แล้วรับไก่
ลาบไก่นี่ลาบไก่ไปแล้ว
ได้กินเหมือนกันแม่ทำให้พี่ด้วย
โอเค
กินผักเยอะๆนะลูกกินผักเยอะๆจะได้ท้องไส้
Beautiful. Okay. Bye bye, Antonia. We love you, Antonia. My mama. Good luck.
โอเคไปวิ่งไป
Oh, over there, over there, over there. ออมเร็วเร็วเร็ว
กระเตยกระเตย
ไหนอ่ะ
เจนเข้ามาเร็ว ทำงาน working
อ้าว
อ้าว
แอน
ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
แอน แอน
ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
Where are you?
ก็คือตามมาคอยดูให้
เออ แรงเนาะ
แรงนะ
สวยมาก
And you can come out now. นี่ดูทุกคนรอถ่ายแอนโตนะเนี่ย วิ่งกลับมาสุด
ใจชื้นค่ะไม่ต้องบอก
ใช่ใช่ ตอนเข้าใจใช่ไหม
แอนโทเนีย
โอเคโอเค โอเค
I don't know, but tonight.
เป็นไงบ้างคะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ Hello all the international fan. Hello 3,100 people. Thank you for click the like and share for me. Thank you all of your support and please stay tuned for Antonia. สวัสดีค่ะทุกคน แอนหาย เขาบอกแอนหาย
แอนหายไปไหน เข้าน้ำปะ
แอนไปรวมตัวก่อน
เวลาคุ้นถึงมากเลยนะคนที่เขาแบบ คือเรามาแบบได้ใจกับคนลาตินอ่ะ มันเฮ้ยมัน
คนไลค์คือใคร
คนไลฟ์คือใคร
แล้วเราก็เลย
Cheer up ดีมั้ง
ดีใจนะ
อ๋อ คนไลฟ์ คนไลฟ์ใช่ไหมแองจี้เสริมศิรีแสนโกสิก <laughs> คือจีจี้เองนะคะ แองจี้แองจี้เดี๋ยวจีจี้งงอีก
อยู่นี่
อันนี้จีจี้ ไม่หนูหมายถึงว่าจีจี้ <laughs> เขาถามคนไลฟ์ตอนนี้คือใคร แองจี้ไง ลืมกันแล้วเหรอ เสียงก็น่าจะจำได้นะ มายังโปรตุเกส สิงคโปร์ South Africa โคลอมเบีย
เนี่ย
แอนโตเนียเดินช้าๆแอนโตเนีย แอนโตเนีย love you แอนโตเนีย แอนโตเนีย Thailand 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 แอนโตเนีย สวัสดีค่ะ ว้าว เลิศ เลิศ โอ้ยเขาแบบเขาพูดสวัสดีชัดมากเลยอ่ะ
ว้าว ไทยแลนด์
Please say hi to Thai fans guys.
Hi
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ แอนโทเนีย Thank you so much. Thank you so much. Thank you. We love you. Thank you so much, guys. Bye bye. Woo! แรงมาก
แรงมากนะเมื่อกี้
แล้วทุกคนฉันก็แบบไปให้พูดอีกรอบเลยออม ยังไงอ่ะ อ่ะแม่ อีกเหรอ อีกเหรอ อ๋อมาไฟ
แกขึ้นไปข้างตรงข้าง
อย่างนี้เหรอ
ข้างขึ้นไปเลย
ไม่เดี๋ยวมันจะเบียดเขาสิ
เละล่ะ
เขาจะเดินออกมาเหรอ เนี่ยแอบให้ดูกันฮัลโหล
Hola. Hola.
เอ๊ะน่า รั
So cute.
กเอ๊ะ
Hola. Dale un saludo a los dominicanos aquí.
วิ่งจนหอบเลยออม
Ahorita cuando se vayan vas a decir tu usuario que los seguidores aquí quieren seguirte. Te quieren dar seguimiento.
ไทยแลนด์
อีกรอบเหรอ นี่เขามายืนตรงนี้ทำไมออม
ก็ใส่สูททุกคนเลยนะ
เรากินข้าวในโรงแรมไม่ใช่เหรอ
อุยไทยแลนด์
เห็นไหมทุกคนสังเกตไหมว่าใส่สูทกัน
Un autobús para ella sola.
ว้า อ้าวนึกว่าจะออกมา <laughs> สังเกตไหมว่าใส่สูทกันทุกคนเลยค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ จะเป็นการคุยเรื่องแบบว่า debate speech ต่างๆ เป็นการ
แค่นี้เหรอแค่ห้าคนเหรอ
นั่งอยู่ในวงรอบแบบ speech
ห้าคนเหรอ
เนาะ
top five เหรอ
พี่จีใจเย็น
โคลอมเบีย นะ
top five เหรอที่จะมาแบบว่าโต๊ะกลมอ่ะ
แรงนะ
แรงนะ
แรงเลย
แรงมากไม่ใช่แรงธรรมดาระดับมาก
มีโรนัลโดโรนัลโดอยู่ตรงนี้ด้วย
สวยเลยเงาอ่ะ
ใช่เห็นไหมทุกคนคือบอกเลยว่า
Todos para allá.
วันนี้คือใส่สูททุกคน เพราะว่าเขาต้องการความแบบ smart ความแบบภูมิฐาน
Working woman empower woman
ใช่ใช่ ต้อง
ต่างๆนะ ก็น้องก็
แล้วดูชุดแอนดีสวยงามเลิศ
สวยเนาะ
สวยจริงๆ
ชุดนี้มันดูขายาว
ดูเรียวไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ดูขายาวจริง ในนี้ที่ยืนอยู่ชอบชุดแอนที่สุด
ที่สุด
ที่สุดที่สุดที่สุดจริง
มันมีพลังอะชุดนี้มีพลังเลย
ใช่ไหมพี่ทอม
มันมีพลังบางงานบางอย่างจริง ๆ เธอ แล้วก็อ่ะถ้าถัดมาฉันชอบ South Af
เหมือนกันโอ้ยพี่จี้แอบมาอ่านความคิดหนูหรือเปล่า
ไม่แอบค่ะ
จริงจริงจริงอ่ะเรียงเลยนะไทยแลนด์ South Af แล้วก็โคลอมเบีย
ใช่
โกโตแล้วค่อยสิงคโปร์
ถูก
มันดูขายาวทั้งหวานทั้งแบบดูแบบมีทรง
คือโคลอมเบียก็จะมีความชุดแบบว่าลูกลูก CEO อะไรอย่างเงี้ย CEO แบบไม่ต้องแต่งตัว smart มากชิวๆได้
casual หน่อย
แต่ก็ดู smart แบบมาเช็คงานบริษัทตอนเช้า
ไทยแลนด์
ดูดูดูมาเก็บ
ดูไหม
เก็บตกเก็บตกก่อนปิดบริษัทนะก่อนแบบว่า
ว้าว
ใช่
ก่อนออฟฟิศปิด
ส่วน South Af ก็คือแบบว่าสายแบบ CEO สาย fierce แบบว่ามาถึงแบบโชะโชะโชะ
อย่างนั้นเลยนะ
ส่วนโปรตุเกสก็แนวแบบว่าคุณหญิงคุณหนู คุณหนูคุณนาย
ลูกคุณลูกคุณลูกคุณ
สิงคโปร์จะแซ่บๆหน่อย
นะสิงคโปร์ก็
โคลัมเบียพูดไปยัง
พูดไปแล้วโคลอมเบียพูดไปแล้ว
เป็นแนวไหน
เป็นแนวแบบว่า CEO มาเช็คงานแล้วก็กลับไปดินเนอร์ชิวๆไม่ได้ซีไปต่อน
ไปต่อ ไม่มาอารมณ์มาดูฉันเซ็นเอกสารแป๊บเดียวนะเดี๋ยว
เออแป๊บเดียวใช่เดี๋ยวฉันไปเมาท์มอยกับเพื่อนต่อ
ฉันจะไปแล้วนะเธออะไร
อะไรอย่างงี้
สั่งเลขานะเลยฉันจะเข้างานแล้วนะฉันเข้าออฟฟิศแล้วนะ
ส่วนแอนนี่ก็คือลุคคนมงเอา
ลุกมารับตำแหน่ง CEO
อยู่แล้ว
ใช่ ของแอนคือลุคแบบ CEO แบบ CEO บริษัทพันล้าน
Yes
หมื่นล้านแสนล้าน
Millionaire millionaire
จบ สวยทุกคนค่ะ สวยทุกคนชอบทุกชุดเลย
เป็นบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว
ใช่ แต่อะไร
Say you say everyone say
เอวคอดขายาวนะคะ สูตรวันนี้ของแอนจากโพเอมนะคะ
ต้องยอม
มีคนไทยถูก
เลิศจากโพเอมใช่ cutting เป็น signature พี่ชอนโพเอมคือเนียบสุด
ถูกไหมบอกว่าตอนก่อนหน้าที่แม่ปุ้ยบอกว่าเดี๋ยวแอนจะมาเนี่ยเป็นรอบเนี้ยคนเขาบอกว่าต้องเป็นชุดของโพเอ็มแน่เลย
สวยๆเอาสรุป
ข่าวไปแล้ว
ออมสรุปว่าแอนจะเดินออกมาทางนี้เหรอ
ก็นี่ไงรถจอดอยู่นี่ไง
แสดงว่าแอนไปข้างนอก
เอาแล้วแอนไปข้างนอกเหรอ
หมายถึงว่าไปดีเบตข้างนอกอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าว ไม่รู้อ่ะ แล้วทำไมมีแค่ห้าคนเนี้ย
OMG
Where's USA? I have no idea, sorry guys.
แต่ละคนที่มานี่มีคอนเทนต์หมดเลย
วาย
พี่จี้ระวังนะคะ <laughs> ละกรีดไว้ดังมากเขาตกใจกันหมดเลย
ไม่แล้วแต่ละคนนี่มีคอนเทนต์หมดเลยนะ
เธอจอฉันมืดแล้วล่ะยังไง
แอนโทเนีย แอนโทเนีย
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เดีย ไทยแล นเดียไทยแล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 นเดีย ไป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 กับข้างรถต่อ เกาะรถต่อนี่อยู่นี่
ฮัลโหล
แอนโทเนีย
เดี๋ยวนะฉันรู้แล้วว่าฉันต้องเข้า นี่
พ่อเราไม่เฝ้าทรัพย์สมบัติเราเลย กลับมาแล้วทุกคนตะกี้เน็ตแบบ ไปแล้วเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะทุกคน พี่ทอม say bye bye หน่อยปิดไลฟ์พี่หนูหน่อยวันนี้หนูหน้าสด เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เลิศเลิศเลิศ พรุ่งนี้ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ Good night Good morning Thailand เออ bye bye ค่ะทุกคน เออ พี่ทอมพูดนี้ก่อน Hola Universo Hola El Salvador Soy Antonia จริงเหรอ
Yeah.
Glenn, please, please say this. Hola Universo, Hola El Salvador, soy Antonia Porsild, Con mucho orgullo, representando Thailandia. Antonia. Con mucho orgullo, orgullo, representando Thailandia. Thank you. ขอบคุณทุกคนนะคะ bye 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 bye.